สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่สถาบันพระแท้สมเด็จประเทศไทย สมเด็จโตประเทศไทยครับ TSTI ที่มี อาจารย์อารามเลิงฤทธิ์เป็นผู้อำนวยการสถาบันนะครับ ภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินองค์ครูพระสมเด็จองค์ครูนะครับ ที่โทรติดโชว์อยู่ที่หน้าสถาบันนะครับถ้าใคร มาที่นี่ก็เรียนรู้ได้นะครับ ที่สำคัญคืออาจารย์อาราม ได้เลาะทอดผลงานชิ้นสำคัญมาชิ้นหนึ่งนะครับ หนังสือหลวงพ่อเงิน นี่นะครับฉบับสมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ทางวิทยาศาสตร์สมบูรณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับใครอยากได้นะครับส่งพระกี่องค์นะ
15 องค์ครับ
ส่งพระ15องค์องค์ละ
องค์ละ600 บาท
600 บาทนะครับก็จะได้หนังสือหนึ่งเล่มนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงว่าที่นี่เขาประกวดพระอะไรบ้างนะครับ สถาบัน พระแท้สมเด็จโตประเทศ